ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านางสาวเอสเธอร์สุปรีลีลา ผู้แทนมหาบัณฑิตและบัณฑิต ขอพระราชทานวโรกาสกล่าวนำมหาบัณฑิตและบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรปฏิญาณตนดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณว่า จะประกอบอาชีพโดยใช้ศิลปวิทยา ที่ได้รับประสิทธิ์ประสาทจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี โดยยึดมั่นในความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้ความเคารพสักการะแด่ครูอาจารย์ จะใช้ศิลปวิทยาการแต่ในทางที่เป็นคุณประโยชน์ ไม่เกลือกกลั้วในโทษ อกุศลกรรมชั่วร้าย จะแผ่ขยายเกียรติคุณของวิชาชีพให้ไพศาล จะสมานสามัคคีพลีประโยชน์ตนเพื่อส่วนรวม จะยึดมั่นและปฏิบัติตามคำปฏิญาณนี้ ตราบชั่วชีวิต ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม